เอาละค่ะ ยังอยู่กับติชานะคะ ที่นี่ MellowPOP ในช่วง Idol Play Room ค่ะ อย่างที่บอกกันไปว่าวันนี้พิเศษมาก ๆ เพราะว่าแขกรับเชิญคนแรกของเรานะคะ import มาจากญี่ปุ่นเลย เป็นสาวสวยน่ารักและมีซิงเกิลมาฝากเราด้วยนะคะ วันนี้ต้อนรับกันเลยดีกว่านะคะ กับคุณ Saika Kawakita ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ น่ารักมาก ๆ เลยอะก่อนอื่นนะคะ อยากให้ทักทายแล้วก็แนะนำตัวกับชาว MellowPOP กันก่อนเลยค่ะ
こんにちは。まず MellowPOP をご覧の皆さんに、ご挨拶とご自己紹介をお願いします。
สวัสดีค่ะ川北彩花かよろしくお願いします。
ค่ะ สวัสดีค่ะ คาวาคิตะไซกะค่ะ วันนี้ขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ
เย้น่ารักมากเลย ถามคุณไซกะก่อนเลยดีกว่าว่ามาเมืองไทยครั้งนี้เป็นครั้งแรกหรือเปล่าคะ
今回タイ来られるのは初めてですか？
今回は2回目になります。
เป็นครั้งที่สอง
อืม
うん。
แล้วนะคะที่มาเมืองไทยค่ะ
รู้สึกยังไงบ้างที่ได้กลับมาเมืองไทยอีกครั้งหนึ่งค่ะ
またタイに来られてお気持ちはいかがですか？
うん。1回目に来たのが去年の11月ぐらいなんですけど、結構久しぶりだったので、また来られて本当に良かったなっていう気持ちでしたね。
ค่ะก็ครั้งแรกที่มาเมืองไทยนะคะเป็นประมาณช่วงเดือนพฤศจิกายนปีที่แล้วนะคะพอได้กลับมาก็รู้สึกดีใจมากเลยค่ะว่าอุ๊ยได้กลับมาแล้วค่ะ
เพราะฉะนั้นครั้งนี้กลับมาแล้วเนี่ยได้ไปทำอะไรมาแล้วบ้างคะไปเที่ยวที่ไหนหรือว่าได้ทานอะไรมาแล้วหรือเปล่าเอ่ย
今回タイに来てどこか旅行行ったりとかタイ料理食べましたか？
ああ、今回は結構スケジュールがみっちり詰まってるので、まだどこにも行けてはないんですけど、タイ料理は結構たくさん食べて、今回初めて食べたマンゴーライスが結構お気に入りです。
ค่ะก็มาไทยครั้งนี้นะคะตารางงานค่อนข้างแน่นมากเลยค่ะอาจจะยังไม่ได้ไปไหนนะคะแต่ว่าได้ลองทานอาหารไทยหลายอย่างเลยค่ะแล้วก็ครั้งเนี้ยได้ทานข้าวเหนียวมะม่วงเป็นครั้งแรกนะคะถูกอกถูกใจมากค่ะ
อร่อยนี่ชอบกินเหมือนกัน私も好きです Mango sticky rice นะคะอ่ะงั้นถามเลยดีกว่าว่ามาครั้งนี้เป็นครั้งที่สองแล้วถ้าพูดถึงเมืองไทยประทับใจอะไรในเมืองไทยบ้างคะ
今回タイに来るのは2回目になってるんですけれども、タイのどういうところに感動を感じてるんですか？
ああ、今回このイベントをやったんですけど、それを通してタイの方たちが本当になんかこう、ハッピーオーラがすごいというか、なんかこう、皆さんすごく穏やかだし、なんかこう、話してると自然となんかこっちもあったかい気持ちになって、なんか本当に笑顔になることが多いなっていうふうに思いましたね。うん。
ค่ะก็มาเมืองไทยครั้งนี้นะคะได้มีโอกาสมาจัดอีเวนท์ที่เป็นแฟนมีตติ้งนะคะแล้วก็ ได้มีโอกาสเจอกับแฟนๆชาวไทยค่ะก็รู้สึกประทับใจนะคะรู้สึกว่าแฟนๆชาวไทยเนี่ยมีออร่าของความสุขที่แบบเปล่งออกมาอย่างมากมายนะคะแล้วก็มีแบบบรรยากาศที่ดูอบอุ่นนะคะเวลาที่คุณไซกะได้เห็นหรือว่าได้คุยกับแฟนๆนะคะก็รู้สึกอบอุ่นในหัวใจนะคะแล้วก็รู้สึกยิ้มตามไปด้วยตลอดเลยค่ะ
ไหนๆก็พูดถึง fan meeting ที่ผ่านมาก็คือเพิ่ง weekend ที่ผ่านมานี้เองนะคะเพิ่งมี fan meeting ที่เมืองไทยไปให้คุณไซกะเล่าให้ฟังหน่อยดีกว่าว่าบรรยากาศภายในงานเป็นยังไงบ้างค่ะ
この間ファンミーティング開催したばっかりなんですけれども、そのファンミーティングのイベントとか雰囲気、どういう印象だったんですか？
ああ、2日間にわたってイベントをしたんですけど、1日目は、一人一人の方と写真を一緒に撮ったりとか、サインをしたりとかっていう、こう、ゆったりした時間だったんですけど、2日目には200人ぐらいのタイのファンの方が集まってくださって、大きいステージで歌を歌ったりとかもしましたね。
ค่ะสำหรับบรรยากาศนะคะแฟนมิทติ้งที่ผ่านมาก็จัดขึ้น2วันนะคะในวันแรกเนี่ยคุณไซกะก็ได้ถ่ายรูปร่วมกับแฟนๆทีละคนทีละคนนะคะแล้วก็มีการแจกลายเซ็นค่ะส่วนวันที่2เนี่ยก็เป็นการจัดแฟนมิทติ้งที่ก็มีแฟนๆมาร่วมงานกันประมาณ200ท่านได้นะคะแล้วก็ได้ร้องเพลงบน stage ใหญ่ด้วยค่ะ
ดีเลยนะคะก็แฟนๆมารวมตัวกันเยอะเลยทีเดียวนะคะเพราะฉะนั้นเห็นบอกว่าคุณไซกะมีโอกาสได้ใส่ชุดไทยในแบบ3รูปแบบเลยไม่ว่าจะเป็นแบบชุดนักเรียนไทยชุดนักมวยแล้วก็ชุดแต่งงานแบบไทยเป็นชุดไทยที่สวยมากๆเลยรู้สึกยังไงบ้างแล้วก็ชอบชุดไหนมากที่สุดค่ะ
ファンミーティングの時に、衣装が3着あったんですけれども、制服、ボクシング、そしてタイの、結婚式のタイ民族衣装、どうでしたか？どれが一番お気に入りでしたか？
あー、なんだろうな、結構難しいんですけど、 <laughs> 最初最後に着たドレスが一番やっぱり可愛いかなって思ったんですけど、意外とタイの制服私結構好きで <laughs> それがお気に入りです。うん。
ค่ะสำหรับชุดที่ใส่ไป3ชุดนะคะให้เลือกก็ตอบยากมากๆเลยค่ะแต่ว่าตอนแรกที่ได้ใส่ชุดไทยนะคะตอนนั้นตอนแรกก็รู้สึกว่าอุ๊ยน่ารักอ่ะเราน่าจะชอบชุดนี้ที่สุดเลยหรือเปล่าแต่ว่าพอใส่จริงๆเอาเป็นว่าชอบชุดนักเรียนมากที่สุดเลยค่ะ
อันนี้ก็เป็นชุดที่ใส่วันนั้นอันนี้เป็นชุดไทยเนาะชุดไทย feel แบบงานแต่งงานเขาก็ใส่อย่างนี้กันโอ้สวยมากค่ะคุณไซกาสวยมาก
とっても綺麗ですね。
สวยมากสวยมากอันนี้เป็นชุดนักเรียนใช่ไหมคะ
お似合いです。制服です。
อันนี้เป็นชุดนักเรียนแบบชุดนักเรียนมปลายเนาะของที่เมืองไทย
こちらは高校生の制服です。
อืมสวยน่ารักนะคะ
かわいい。
นี่ก็จะเป็นอู้ชุดนี้
おー。
แซ่บมากชุดนักมวยสวยเลยนะคะอันนี้ก็เป็น3ลุคที่แฟนๆได้เห็นกันเนาะในงาน fan meeting ที่ผ่านมาด้วยนะคะก็คาดว่าแฟนๆน่าจะชื่นชอบกันทุกชุดเลยแหละนะคะและแน่นอนว่าวันนี้นอกจากจะมาอัปเดตเรื่องโอเคมีแบบ fan meeting ไปแล้วแล้วก็ที่ล่าสุดวันนี้เอามาฝากกันก็คือจะเป็นซิงเกิลที่ปล่อยออกมาด้วยนะคะแนะนำเพลงนี้ให้ฟังหน่อยได้ไหมคะชื่อเพลงว่าอะไรคะ
最近リリースしたシングルについての、ご説明お願いします。どういうタイトルのシングルの楽曲なのか、どういう意味が込められているのか。
うん。はい、私は今年の2月に初めて、ずっと一緒にっていう曲をリリースさせていただいたんですけど、この曲はタイトルからあるように、自分の大切な恋人を思うラブソングになってます。で、この曲、私がすごく感じたことは、そばにいる人たちが自分に目の前にいることっていうのが、当たり前じゃないんだなっていう、だからこそずっと一緒にいたいなっていう気持ちが出てくるというか、この曲を聴いて恋人じゃなかったとしても多分皆さん友達だったりとか家族だったりとか大切に思う人がいると思うんですけど、そういった人たちが一緒にいてくれることの温かさだったりとか、そういったことをこの曲を通して感じてもらいたいなっていうふうに思ってます。
ค่ะสำหรับเพลง ของคุณไซกะนะคะที่ปล่อยออกไปนะคะชื่อเพลงว่าずっと一緒にนะคะแปลว่าอยู่ด้วยกันตลอดไปนะคะเป็นเพลงรักนะคะที่มีความหมายถึงแบบการที่อยากจะอยู่ด้วยกันกับคนรักตลอดไปนะคะซึ่งเพลงนี้คุณไซกะรู้สึกว่าการที่มีคนอยู่เคียงข้างเราหรือคนที่อยู่ตรงหน้าเราเนี่ยเขาอาจจะไม่ได้อยู่ตรงนี้ตลอดไปก็ได้แต่ว่าพอเป็นคนที่สำคัญสำหรับเราแล้ว
ค่ะ ค่ะ
เราก็อยากจะให้เขาอยู่ด้วยกันกับเราตลอดไปนะคะซึ่งเพลงนี้อาจจะไม่ได้สื่อถึงเฉพาะคนรักเท่านั้นนะคะทุกคนน่าจะมีคนสำคัญของตัวเองอาจจะเป็นเพื่อนหรือว่าเป็นครอบครัวนะคะก็อยากให้ทุกคนฟังเพลงนี้แล้วก็สัมผัสถึงความรู้สึกอบอุ่นที่เราอยากจะอยู่กับคนสำคัญของเราด้วยกันไปด้วยกันนะคะ
โอ้น่ารักความหมายดีมากๆเลยแล้วเพลงนี้ค่ะคุณไซกะได้มีส่วนร่วมอะไรในการทำเพลงบ้างคะ
でこちらの楽曲にサイカさんはどういうところに関わってるんですか？
この曲の2番の歌詞を私も一緒に考えさせてもらいました。初めて作詞になので挑戦しましたね。
ค่ะสำหรับเพลงนี้นะคะเนื้อเพลงในท่อนที่2ค่ะคุณไซกะก็ได้มีโอกาสร่วมแต่งเนื้อเพลงเองด้วยนะคะซึ่งเป็นครั้งแรกของเธอเลยค่ะที่ได้เขียนเนื้อเพลงขึ้นมาค่ะ
เก่งมากเลย
とてもお上手ですね。
เก่งมากเลยอะถ้างั้นถามถึงจุดเริ่มต้นในการเป็นศิลปินของคุณไซกะหน่อยดีกว่าค่ะว่าเริ่มต้นมาเป็นศิลปินได้ยังไงแล้วก็เริ่มชอบร้องเพลงตั้งแต่เมื่อไหร่ค่ะ
サイカさんのアーティストになったきっかけは何でしょうか？そしていつから音楽のことが好きなんですか？
アーティストデビューをするきっかけは、私が小さい頃からすごく音楽が大好きで、特にこう、歌を聴いて、その、いろんな歌詞に、私がすごく救われてきたというか、まあ、嫌なことがあったりした時も、うん、歌を聴いて、なんか、また頑張ろうって思えることがすごく多かったんですよね。で、この私が今やってるお仕事をし始めた時に、このお仕事を長く続けられるのは本当に今いるファンの方たちのおかげなので、そのファンの方たちに向けて何かこう自分から恩返しをできないかなっていうふうに最初考えたことがきっかけで、まあ、その中で私も歌はすごく好きだったので、こう自分の曲を作って、その曲を通して私が感じていたように、聴いてくれたファンの方たちにとって何か少しでも勇気を得たりとか、頑張ろうって思ってもらえるようなものを届けられたらいいなって思ったことがきっかけでした。
ค่ะก็เรื่องของการที่คุณไซกะมาเป็นศิลปินนะคะก็เกิดจากการที่ตอนเด็กๆคุณไซกะเนี่ยเขาชอบเรื่องของดนตรีมากนะคะแล้วก็ในช่วงชีวิตเนี้ยค่ะเวลาที่เขามีความเศร้าหรือว่าการความรู้สึกลำบากใจใดๆนะคะเขาก็ได้รับการช่วยเหลือจากเนื้อเพลงต่างๆขึ้นมานะคะแล้วก็ด้วยงานที่คุณไซกะทำอยู่เนี้ยค่ะการที่เขาทำงานมาได้ต่อเนื่องยาวนานเนี่ยก็เพราะว่าได้รับการสนับสนุนจากแฟนๆนะคะ ทีนี้คุณไซกะก็เลยคิดอยากจะตอบแทนคนที่เป็นแฟนๆที่คอยสนับสนุนเธอนะคะแล้วก็ผนวกกับความที่เธอชอบเรื่องของดนตรีอยู่แล้วนะคะเธอก็เลยเลือกที่จะทำเพลงที่เป็น original ขึ้นมาค่ะเพื่อที่จะได้ส่งมอบความกล้าแล้วก็กำลังใจเพื่อตอบแทนแฟนๆของเธอค่ะ
งั้นถามความรู้สึกคุณไซกะหลังจากที่ได้เดบิวต์เป็นศิลปินเต็มตัวดีกว่ารู้สึกยังไงบ้างคะ
アーティストとしてデビューした後のお気持ちはいかがですか？
なんかずーっとこう夢ではあったものを実際にやれた時は、なんかこう嬉しさと同時にこれからこうずーっと続けていかなくちゃいけないというか、そのちゃんとアーティストとして認められるように活動していくためにこうすごく努力が必要だなっていう、なんかちょっとこうプレッシャーみたいなものは同時に感じましたね。
ค่ะก็พอได้มาเดบิวต์เป็นศิลปินขึ้นจริงนะคะก็มีทั้งความรู้สึกดีใจนะคะที่ฝันที่เคยคิดมาตลอดเนี่ยได้กลายเป็นจริงแล้วกับอีกทางหนึ่งกับอีกแง่หนึ่งนะคะก็รู้สึกว่าได้รับแรงกดดันนะคะเพราะว่าเราก็อยากจะทำให้ตัวเองเป็นที่ยอมรับในวงกว้างนะคะในฐานะของศิลปินด้วยค่ะก็เลยกดดันไปด้วยค่ะ
คราวนี้นะคะในการเป็นศิลปินเนี่ยเรามีชื่อเหมือนเป็นชื่อ AKA อยู่เนาะชื่อว่า Moena นะคะอยากถามว่าอันนี้มีความหมายว่ายังไงบ้างและทำไมถึงเลือกใช้ชื่อนี้ค่ะ
アーティストとしてのお名前が Moena さんということなんですけれども、
うん。
Moena さんというお名前はどういう意味があるのか、なぜこの名前にしているのか教えてください。
うーん。はい、実は、Moenaっていう名前は私の本名になってます。で、この本名を使おうと思ったきっかけが、ま、これからやっていく歌、アーティストの活動と、もう一つ演技をこれからたくさんやりたいなっていうふうに思っていて、で、その上で結構こう、本名を使うと実際に演技をするときに自分の本来のこう感情が乗ったりとか、演技をリアルにしやすくなるっていう風に話を受けて、私はすごくそれが納得ができたし、あとはこう、Moenaっていう名前ってあんまりいないなっていう風に思って、こう、まあ、また Saika Kawakita と全然違う名前でインパクトのあるものを残したいなという思ってこの名前にしました。
ค่ะก็สำหรับชื่อ Moena นะคะความจริงแล้วเป็นชื่อจริงของคุณไซกะนะคะที่เลือกใช้ชื่อนี้เพราะว่าในอนาคตเนี่ยคุณไซกะตั้งใจที่จะทำงานในวงการบันเทิงในฐานะของทั้งศิลปินแล้วก็นักแสดงต่อไปด้วยค่ะแล้วก็คุณไซกะเนี่ยได้ยินมานะคะว่าในวงการบันเทิงเนี่ยในฐานะนักแสดงแล้วถ้าเราใช้ชื่อจริงของเราในวงการเนี่ยเวลาที่ทีมงานหรือคนรอบตัวเรียกเราในขณะที่เราแบบมีการทำงานแสดงอยู่เนี่ยเราก็จะรู้สึก ได้รับความเหมือนอินกับบทบาทมากขึ้นแล้วก็การแสดงเนี่ยมันก็จะยิ่งส่งอารมณ์ได้ดีนะคะเธอก็เชื่อในสิ่งนี้นะคะแล้วก็เลยเลือกที่จะใช้ชื่อจริงของเธอค่ะ
อ๋อค่ะ อ
อีกอย่างหนึ่งก็คือชื่อ
ืม
Moena เนี่ยในวงการบันเทิงยังมีไม่เยอะนะคะก็ไม่ซ้ำใครด้วยแล้วก็รู้สึกว่าน่าจะมี Impact มากๆค่ะ
แน่นอนว่าใครที่ได้ดู MV แล้วก็จะได้เห็นการแสดงของคุณ Moena ใน MV เพลงนี้ด้วยนะคะเล่าเรื่องราว MV ให้ฟังหน่อยได้ไหมคะแล้วก็การแสดงใน MV เพลงนี้ยากไหมคะสำหรับคุณ Moena ค่ะ
ミュージックビデオで、萌名さんの演技とかお芝居を見られる方が多いかと思うんですけれども、その演技をしている最中の、エピソードとかお気持ちについて教えてください。
あ、今流れてますね。
ค่ะ
えーと、ま、あの私のこういうミュージックビデオに出たのも初めてですし、こういうなんか演技をしたのもこの時が初めてに近かったので、なんか本当に探り探りというか、一緒に出ていただいた俳優さんが、まあ、こう、慣れてる方だったので、私はなんか必死についていこうっていうふうに <laughs> 頑張ってた記憶があります。あとは、このミュージックビデオにも載ってるんですけど、2番の冒頭の方でちょっと喧嘩のシーンがあるんですよ。で、その時に、俳優さんがあまりにも怒る演技が上手で、すっごい怖かったんですよ。もう本当に怖くて <laughs> カットした瞬間に、涙が出てきましたね。
ค่ะสำหรับ
ค่ะ
MV นะคะก็เป็นครั้งแรกเลยค่ะที่คุณไซกะได้มีโอกาสแสดงใน MV นะคะแล้วก็เหมือนเรื่องของการแสดงอะค่ะก็ด้วยความที่เขาอาจจะประสบการณ์ยังไม่เยอะมากนะคะก็เหมือนพยายามหาแนวทางในการแสดงไปแต่ว่านักแสดงที่ร่วมแสดงด้วยกันเนี่ยค่ะค่อนข้างเป็นคนที่มีฝีมือมากเลยก็เหมือนว่าเขาก็เป็นคนนำและคุณไซกะก็พยายามเล่นตามส่งอารมณ์ไปกับเขากันนะคะแล้วก็ในท่อนที่สองของ MV อะค่ะจะมีซีนที่ทะเลาะกันนะคะ แล้วก็นักแสดงร่วมเนี่ยค่ะเขาเล่นเก่งมากเขาโกรธได้สมจริงจนแบบคุณไซกะรู้สึกกลัวเลยนะคะพอผู้กำกับสั่งคัดปุ๊บก็น้ำตาไหลเลยค่ะ
นี่ไงเห็นไหมเพราะฉะนั้นต้องไปดู MV เพลงนี้กันนะคะเขาก็แบบแสดงไว้เต็มที่มากๆแล้วก็สื่อสารเพลงออกมาได้ดีมากเลยจริงๆในฐานะที่ตอนนี้เนี่ยได้ทำทั้งศิลปินแล้วก็ได้แสดงใน MV ของตัวเองด้วยอยากถามคุณใจกะว่ารู้สึกชอบอะไรมากกว่ากันระหว่างการร้องเพลงกับการแสดงค่ะ
今アーティストも女優も両方してるんですけれども、ミュージックビデオで演技することとアーティストとして歌うのはどっちの方がお好みですか？
あー、どうな、なん、うーん。なんか私結構新しいことをするのがすごい好きで、どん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 なんか、うん、刺激的なことをやっていきたい人なので、なんか今結構歌をやれてる中で、あんまり演技ができてないからこそ、なんかこう未開拓というか、自分の中でも正解がないので、演技をやってる時は、すごく、うん、新鮮で結構楽しいですね。歌に関してはなんかもうよりよくどうするかみたいな。 <laughs> うん。
ค่ะคุณไซกะนะคะก็เป็นคนที่ชอบท้าทายนะคะชอบทำอะไรที่แปลกๆใหม่ๆชอบที่จะได้รับแรงกระตุ้นอยู่เสมอนะคะในส่วนของการร้องเพลงเนี่ยก็ชอบค่ะแต่ก็รู้สึกว่าอยากหลังจากเนี้ยควรจะพัฒนาตัวเองไปยังในทิศทางไหนถึงจะดีขึ้นกว่านี้ได้นะคะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ในเรื่องของการแสดงเนี่ยก็ถือว่าเป็นสิ่งที่แปลกใหม่สำหรับเธอนะคะเธอก็อยากจะทำให้มันดีขึ้นเหมือนกันค่ะ
แน่นอนว่าแฟนๆที่ฟังเพลงแล้วรู้สึกเลยว่าเสียงของคุณสกายเนี่ยเพราะมากๆเลยวันนี้อยากจะฟังสดๆสักท่อนหนึ่งสั้นๆได้ไหมคะ
ミュージックビデオを聴いてる方は多いんですけれども、ぜひ、サイカさんの生歌を聴かせていただきたいです。よろしいでしょうか？ได้ค่ะ เดี๋ยวขอเป็นท่อนฮุกนะคะはい、お願いします。
いきますね。あなたがそばにいてくれたら、私は他に何も望まない。与えられた時の中で素敵に年を重ねてゆこう。ずっとずっと一緒に。
すごいสุดยอดมากๆเลยเพราะมากๆเลยอ่ะอยากถามคุณไซกะเพิ่มนิดนึงว่าแบบอย่างเงี้ยเราได้มีการแบบไปเรียนร้องเพลงเพิ่มเติมหรือว่าฝึกมาเองตั้งแต่เด็กๆแล้วคะ
先ほどとても素敵な歌声でした。子供の時からこういう歌の練習をしたんですか？それか、アーティストになるためにボイトレ行ったんですか？
うんうん。そうですね。ちっちゃい頃はあんまり歌うの好きじゃなくって、歌うのが好きだなと思ったのは大学生ぐらいの時かなって、結構割と最近なんですけど、で、なのでアーティスト活動をするってなった時からレッスンに行きました。 <laughs>
ตอนเด็กๆคุณไซกะไม่ได้ค่อยชอบร้องเพลงสักเท่าไหร่นะคะ เพิ่งมาชอบร้องเพลงเนี่ยตอนที่เป็นนักศึกษามหาลัยเองค่ะ แต่ว่าพอเลือกแล้วนะคะว่าจะเดินไปในเส้นทางของการเป็นศิลปินก็มีการไปเรียนมานะคะ
ค่ะ โอ้โหแสดงว่าเป็นคนมีพรสวรรค์จริงๆนะ
โอ
ขนาดแบบเพิ่งแบบมาเริ่มเนี่ยก็ยังร้องได้เพอขนาดนี้สุดยอดเลยค่ะ
้ 本当に才能が感じますね。始めたばっかりなのにこんなに素敵に歌えたのは。
うん。ああ、嬉しいです。
ดีใจจังเลยค่ะ
すごい。
จริงๆอะ
ขอบคุณนะคะ
งั้นถามถึงจุดเปลี่ยนนิดนึงดีกว่าเพราะว่าอย่างที่บอกไปว่าตอนเด็กๆอะไม่ชอบร้องและอะไรเป็นจุดเปลี่ยนทำให้รู้สึกว่าเฮ้ยอยากร้องเพลงขึ้นมาคะ
子供の頃は歌うのがそんなに好きじゃなかったと話なんですけれども、その大学生になって音楽を歌うことが好きになったきっかけは何だったんですか？
うん。ああ、お母さんと <laughs> まあ、家族とカラオケに行ったんですね。その時にお母さんが、すごい上手だよっていう風に言ってくれたんですよ。なんかそれがなんか私にとって、そうなのっていう風に <laughs> 思って、そっからなんかお友達とカラオケに行くようにもなったりして、時にみんな上手だよって言ってくれて、あ、なんか歌うの好きかもって思いましたね、そこで。
あーなるほど
ค่ะเหตุเกิดจากวันหนึ่งนะคะก็ได้ไปร้องคาราโอเกะกับทางครอบครัวค่ะกับทางคุณแม่ด้วยแล้วที่พอคุณไซกะร้องเนี่ยคุณแม่ก็ชมว่าอุ๊ยลูกร้องเก่งมากเลยนะคุณไซกะก็แบบอุ๊ยจริงเหรอแม่ทีนี้หลังจากนั้นก็เริ่มไปคาราโอเกะกับเพื่อนบ่อยขึ้นนะคะพอไปกับเพื่อนๆแล้วทุกคนก็ชมกันเป็นเสียงเดียวเลยว่าแบบร้องดีมากทีนี้ก็เลยเริ่มรู้สึกว่าอุ๊ยหรือเราจะชอบร้องเพลงนะคะ
แสดงว่ามีพรสวรรค์จริงๆแล้วทุกคนก็รับรู้ได้ก็เลยแบบช่วยกันบิวว่าเอ้ยมาร้องเพลงเถอะใช่ไหมคะ
本当に才能があるからみんなには隠せないですね。
<laughs>
แน่นอนว่ามีผลงานมาหลากหลายมากๆเลยมี plan ในอนาคตไหมคะว่าอยากจะลองทำอะไรอีกในวงการบันเทิงค่ะ
今そのアーティストの活動もやられてるんですけれども、将来になったらまた違うことにチャレンジする予定はありますか？
今のところは、なんかこう、今のそのアーティスト活動だったりとか、女優業っていうところを伸ばしていくことをすごく考えているので、今全く別のことをやるっていうのはあんまり考えてないかなっていう。うん。
ค่ะ ตอนนี้ก็ยังโฟกัสอยู่กับเรื่องของการเป็นศิลปินแล้วก็เรื่องของการแสดงอยู่นะคะ
ค่ะ
อาจจะยังไม่ได้มีการลองอะไรที่แปลกใหม่ไปกว่านี้ค่ะ
อ๋อถ้างั้นซิงเกิลต่อมาซิงเกิลต่อไปนี่ใกล้หรือยังคะ
じゃあ次のシングルについてお聞きしたいんですけれども、もうそろそろですかね。
そうですね。 <laughs> 本当はもうちょい前に出したかったんですけど、うん、今月、9月とかには出るかなっていう感じです。
สำหรับซิงเกิลใหม่นะคะ ความจริงก็อยากจะปล่อยก่อนหน้านี้แล้วค่ะ แต่ว่าไม่แน่ใจน่าจะออกมาภายในเดือนนี้หรือเปล่านะคะ เดือนกันยานี้ขอให้ติดตามชมค่ะ
อื ม นี่แหละแฟนๆรอฟังได้เลยนะคะ งั้นอยากถามคุณไซไก่อีกทีว่าถ้ามีโอกาสครั้งหน้าได้กลับมาเมืองไทยอีกครั้งอาจจะแบบ schedule แบบว่างๆกว่านี้หน่อยมีเวลามากกว่านี้หน่อยอยากทำอะไรที่ประเทศไทยบ้างคะ
もし次回またタイに戻ってスケジュールがこんなに詰め詰めじゃなかったらフリータイムがあればタイでどういうことをしたいと思いますか？
ああ、タイ、行きたいところいっぱいあるんですよね。それこそ、バンコクじゃない、プーケットとか、パタヤとか、 <laughs> なんかそういうところにも行きたいなって。あとはバンコクでもお買い物いっぱいしたいです。
ค่ะก็ถ้ามีโอกาสครั้งหน้านะคะมาเมืองไทยอีกก็อยากจะไปหลายที่เลยค่ะในใจตอนนี้นะคะก็มีภูเก็ตพัทยานะคะแล้วก็ถ้าตอนเวลาที่อยู่ในกรุงเทพเนี่ยก็อยากจะช้อปปิ้งให้ได้เยอะๆเลยค่ะ
แสดงว่าชอบทะเลใช่ไหมคะ
海が好きなんですか？
綺麗な海が好きです。
อื
ชอบทะเลที่สวยค่ะ
ม ที่สวยนะคะ <laughs> ดีเลยดีเลยอะถ้างั้นเดี๋ยวสอนภาษาไทยให้สักนิดนึงละกันเผื่อว่าเอาไปใช้ได้เป็นภาษาไทยแบบวัยรุ่นหน่อย
แต่นั้น じゃあ最近若者に流行ってるタイ語の言葉を教え
うん。はい。
させていただきます。
はい。
โอเคคำแรกนะคะคือคำว่า มันจะไอนั่น
ไอนั่ง
อืมมันจะไอนั่น
มันใจนั่ง
เอ
あー
อนี่ไหมคะภาษานี่ไหม
どういう意味ですか？
แปลว่าอะไรคะ
แปลว่าอะไร ไอ้นี่มันจะแบบฟินเหรอเวลาแบบถูกใจอะไรมากๆฟินมากๆอย่างเงี้ยค่ะมันจะไอ้นั่นอย่างนี้
何か感動するときに言う言葉なんですけども、
うん。うんうん。へえ。
わあ、それになっちゃうって、しっかり意味がないみたいなんですけど、なんか嬉しい、感動するみたいな
へえ。
ใช
意味になります。
่
嬉しいっていう時は、じゃあ、マンチャアイナンって言ったらいいんですか？
そうですね。
ええ。
อืมแต่ว่าเป็นศัพท์วัยรุ่นนะคะ
万歳なん
うん
でも若者の言葉なので、
そうそうです。
ちょっとこう年配の方に使うと伝わらない可能性があります。
อืมใช่อีกคำหนึ่งอีกคำหนึ่งอันนี้กำลังคิดเลย
じゃあもう一つ。
อาจจะยังอาจ
あー、
จะ
ザ、
ยัง
ヤン、
อาจจะยัง
アーザヤン。
อื
うん。
มอาจจะยัง
アーザヤン。
เป็นการแบบเอาไว้ปฏิเสธแบบน่ารักน่ารักอะไรอย่างนี้
うん、อาจจะยังっていうのはまだかなっていうなんか可愛く何かに拒否するときに使う言葉になります。
จะยัง
เขาบอกว่าน่ารักจังเลยนะคะ
なんかいっぱい使えそうですね。
อันนี้
เยี่ยมเลยเยี่ยมเลย
น่าจะได้ใช้เยอะนะคะ
น้องน่ารักดีนะคะเอาไปใช้ได้นะคะ
ぜひ使ってみてください。
あー、なんか使ってみます。
ได้เลยค่ะเอาสุดท้ายนี้อยากให้ฝากผลงานหน่อยค่ะ
じゃあ最後にให้เป็นส่งข้อความถึงแฟนๆไหมคะファンへのメッセージお願いします。
はい、いつも応援してくださって本当にありがとうございます。こうやってタイに来ることができて、私も本当に嬉しく思ってます。タイの皆さんにこんだけ私自身が、知ってくださってる方がこんなにもいるって本当に想像してなかったので、イベント、今回やらせていただいたり、こういうインタビューをさせてもらえることが本当に光栄に思っていますし、これからもこういった活動ができるようにたくさん頑張ろうと思っているので、ぜひこれからも応援よろしくお願いします。ありがとうございます。
เย้
<laughs>
น่ารักมาก
ค่ะคุณไซกะนะคะบอกว่าขอขอบคุณแฟนๆทุกคนนะคะที่คอย support เป็นกำลังใจให้มาเสมอเลยนะคะการที่ได้มาไทยครั้งนี้รู้สึกดีใจมากๆเลยค่ะก่อนหน้านี้ไม่นึกเลยนะคะว่าจะมีแฟนๆชาวไทยนะคะที่รู้จักเธอมากขนาดนี้ค่ะคราวนี้นะคะได้มีโอกาสทั้งมาจัดอีเวนต์แล้วก็ได้มามีโอกาสให้สัมภาษณ์แบบนี้นะคะรู้สึกเป็นเกียรติมากๆเลยค่ะหลังจากนี้ก็จะตั้งใจพยายามทำงานของเธออย่างเต็มที่นะคะเพื่อให้ได้มีโอกาสกลับมาอีกยังไงหลังจากนี้ก็ขอให้ทุกคนช่วยเป็นกำลังใจให้ต่อไปด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะ
โอ้น่ารักสุดๆเลยนะคะเชื่อเลยว่าแฟนๆก็คงจะหลงรักคุณไซกามากขึ้นทุกวันเลยนะคะแล้วก็ถ้ามีโอกาสน่าจะได้กลับมาเมืองไทยมี fan meeting แบบนี้กันอีกวันนี้ขอบคุณคุณไซกามากๆเลยค่ะ
今日はどうもありがとうございます。
ขอบคุณค่ะ ありがとうございますเอาละค่ะตอนนี้เบรกสักครู่หนึ่งนะคะเดี๋ยวกลับมาชั่วโมงหน้าจ้า